สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ วันนี้เราสิมารีวิวความแรงของ นี่ก็ของหัวกิวข่อย หัวกิว ของแก้ว เสร็จละ หัวกิวข่อย นี่ว่าไอ้บ่แม่นโอน โอนมาให้ผู้อื่นแล้วบ่ เสร็จละ แหน่เฮียจ่อย นี่เด้หัวหน้าทีม หัวหน้าทีม นี่ ไป คนแรก แล้วเราค่อยจะมาดู ว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง นะ เปิดมาแล้ว เยอะ โซนิก โซนิกห้าดาว ตึงๆเลย โซนิกห้าดาว เปิดก่อนได้เปรียบ โกริบาสบอก เปิดก่อนได้เปรียบ ยิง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  ลูกกระจอกข่อย เอาหมอไป พี่ก๊อต ที่ไหนพี่ก๊อตเร็วแท้วะ ข่อยยังบ่ได้ได้เฮ็ดหยังอยู่ ชุบ โช ยิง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  โอ้โห ยี่สิบห้าล้าน <laughs> ชูบ กินไปแล้ว ตูม ตูม ระเบิดทีเดียว ระเบิดทีเดียวเพราะว่าตูม ตูม คายออกมา ถึงเทิร์นของข่อยแล้ว ตูมออกไป ระเบิด ตูม <laughs> ระเบิดเทื่อเดียว ขนาดเท่าข่อยตายเลย โอ้ย ไป เอาสิมาเบิ่งอันนี้ ว่าเขาใส่อิหยังแหน่ อันนี้ตัวตึงของกิว อันนี้ตัวตึงของกิวเลยเด้นี่ โอ้ อาวุธสามดาวตัวนี้แม่แทงท็อปไหม ใส่ตะแก้ว เอาสิมาเบิ่งว่าเขาใส่อิหยังแหน่ นี่โกริบาสสีดาวม่วง ชุบ อุ้ย ทองแดงโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ ของข่อยพันได้ครบอยู่ โบนัสสปีด โอ้โหเสียเร็วเนาะ โบนัสต่อสู้ โบนัสต่อสู้ เพิ่มดาเมจ โบนัส อัตราดาเมจ โจมตีกับโจมตี นี่ โจมตีสามแถว แน่นอนแล้ววะ พอมันแห้งอะเนาะ พาร์ทหนึ่ง เอาเบิ่งของข่อยบ่นี่ ของข่อย พาร์ทสอง <laughs> แต่ว่าเบาบ้องเลยของข่อย นี่ พาร์ทสองนะครับ ทุกคนนะ พาร์ทสองนะครับ อาวุธสามดาวด้วย นี่ อาวุธสามดาว แต่ว่าของ แต่ว่าของบ่ดีว่ะ ดูนะ โจมตีบ่มีจักอัน การบาปก็เลย อันนี้ก็พอได้ขึ้นของม่วงอยู่ เองก็เป็นของแดงอยู่ บ่มี อันนี้บ่พอ อันนี้บ่พอ บ่มีหยังของข้อย มีแต่ของกะโหลกกะลา โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ กับการเดี๋ยวเอาสิบ่ได้บ่ได้เอาสิมาเบิ่งสิมาเบิ่งของคุณสายแก้วแต่ละตัวมีหยังแหน่คุณสายแก้ว พลังสิบแปดล้าน โซนิกห้าดาวม่วง เอ้ย โซนิกห้าดาวเหลือง โจมตีความเร็ว ความเร็วหกสิบหก แต่ข้อยก็ยังงึดอยู่ว่าคือเร็ว คือเร็วกว่าข้อยได้วะ มันต้องเป็นอยู่ในนั้นเนาะ มันต้องอยู่ โอ้ อันนั้นเขาเจ้าอยู่ในอันนั้น อยู่ในไอ้นั้น อยู่ในไอ้โบนัสสปีดสองแถว
หกบวกสอง ตัวที่วาดอยู่ทั้งสองชั้น
ความเร็ว ของข้อยก็สิมีอันนี้ ของข้อยก็มีสองแถวคือกันโซนิกข้อย แต่ว่าสิได้เป็นศูนย์ฝึกเนาะ ศูนย์ฝึกที่แบบว่านั่น ศูนย์ฝึกไอ้ แล้วก็โกเค็ตสึ <laughs> ตัวแบก ตัวแบกเดะนี่ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ของก็บ่ได้หยังหลายเดะ พูดถึง เป็นดาเมจโบนัส เอช พี โบนัส เอช พี เอช พี สามแถว สิบแปดล้าน ครึ่งต่อครึ่งไป โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ไปแล้วครับ